วิธีการตั้งระดับไฟหน้า โดยไม่ใช้เครื่องตั้งไฟทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หนึ่ง จอดรถบนพื้นราบ เปิดไฟหน้ารถให้เป็นไฟต่ำ ส่องเข้าหากำแพง สอง เคลียร์สัมภาระบนรถ เพื่อให้รถอยู่แนวระนาบ และใช้ตลับเมตร วัดความสูงโดยปลายตลับเมตรจากพื้นจนถึงกึ่งกลางของหลอดไฟหน้า หรือโปรเจคเตอร์ จะต้องสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตร สาม วัดระยะห่างจากหน้ารถไปถึงกำแพงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร สี่ เอาเทปกาวตัดแบ่งออกเป็น สาม เส้น ความยาวพอประมาณ เส้นแรกจะติดกำแพงในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างไฟหน้าด้านซ้ายและด้านขวา เส้นที่ สอง และ สาม ติดตรงกำแพงตรงจุดรวมแสงของไฟหน้าด้านซ้ายและด้านขวา หลังจากนั้นให้ถอยรถออกจากกำแพงประมาณ เจ็ดจุดหก เมตร ล้อยังตรงอยู่ที่เดิม ปรับตั้งโคมด้านซ้ายก่อน เพราะรถประเทศไทยพวงมาลัยจะอยู่ขวามือ จะให้ลำแสงของโคมไฟด้านซ้ายเอียงออกซ้ายเล็กน้อย เพื่อมองเห็นไหล่ทางได้อย่างชัดเจน ใช้ไขควงยาว จิ้มเข้าไปที่เฟืองที่อยู่ข้างหลังโคม ซึ่งจะมีอยู่ สอง จุด จุดแรกจะเป็นจุดปรับไฟสูงต่ำ จุดที่สอง ปรับไฟของเราไปซ้ายหรือขวา โดยที่จุดแรกเราจะต้องปรับไฟสูงต่ำก่อน หมุนเฟืองให้ระดับไฟจุดรวมแสงอยู่ต่ำกว่าเทปกาวที่แปะไว้ สอง นิ้ว หรือประมาณ ห้า เซนติเมตร ต่อมาหมุนเฟืองจุดที่สอง ให้ไฟหน้าด้านซ้ายของเราเอียงไปซ้ายมือเพียงเล็กน้อย หลังจากนั้นโคมไฟด้านขวาให้ปรับเหมือนฝั่งซ้ายได้เลย เพียงเท่านี้นะครับรถลูกค้านะครับก็จะมีระดับไฟที่ไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนครับ